ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ถ้าหากว่านั่งแล้วมองไกลเกินไป เก้าอี้ข้างหน้ายังว่างอีกเยอะเลยใช่ไหมครับมีกันไว้ให้ใครไหมครับท่านกำนันครับ ชิดมาเลยครับชิดมาเลยคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง เริ่มจากเก้าอี้ตัวไหนดีครับท่านกำนันครับ ช่วยบอกด้วยช่วยบอกด้วย เดี๋ยววันนี้มีการไลฟ์สดด้วยนะครับแพร่ภาพไปทั่วโลกเลย นะครับใครนั่งข้างหลังนี่ก็จะอาจจะไม่ได้ออกอากาศเนาะ มาเลยครับข้างหลังที่อยู่กันนู่นกระจัดกระจายขยับมาเลย มาใกล้ๆกันเลยครับมาใกล้ๆกันเลย เชิญเลยครับเชิญเลยนะเดี๋ยวภาพออกไม่สวย น้องแก้วน้องแก้ว ช่วยเชิญญาติพี่น้องที่อยู่ข้างหลังชิดเข้ามาหน้าเลยดีกว่านะครับนู้นนะข้างหลังข้างหลังนั่นนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับมันจะได้ไม่โล่งเนาะถ้าไม่งั้นก็มันจะแลดูหลงเหลงไป เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยเนาะจะได้ ไม่เสียเวลาไปกับการ จัดที่นั่งเนาะเร็วสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้นำพ่อนาค ทั้ง18องค์นะครับเข้าสู่พิธีทำขวัญนาค นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
4 2
พร้อมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วผมขอนำพ่อนาคทั้ง18องค์เข้าสู่พิธีทำขวัญนาคณบัดนี้ ในเบื้องต้นขอให้นาคนั่งคุกเข่าขึ้น
หมายเลข
วางดอกบัวไว้ทางขวามือ ช่วยบอกองค์ข้างๆด้วยนะครับอาจจะไม่รู้ขวาอยู่ไหนซ้ายอยู่ไหน คุกเข่านะครับ แล้วก็เยื้องๆหันมาทางหมอนิดนึงทางบายสีนิดนึงตะแคงตะแคงเยื้องๆมาหน่อยนะแล้วประนมมือขึ้น และกราบแบมือนะ3 ครั้งครับกราบหนึ่ง
5 3
กราบสอง กราบสาม โอ้งดงามมากเลยทีเดียวเอาหันกลับไปยังเดิมหันไปยังเดิม ใครถนัดนั่งพับเพียบก็นั่งพับเพียบใครถนัดนั่งขัดสมาธิก็นั่งขัดสมาธิเนาะ จัดผ้าให้ดีจัดผ้าให้ดีแล้วนั่งให้เหมาะให้ตรงนะครับ ให้งามให้งามเดี๋ยววันนี้มีแพร่ภาพออกไปทั่วโลกด้วย
7 2
นาคทุกองค์ถือดอกบัวมาแล้วก็ประนมมือไว้ในระหว่างอกเนาะ งามๆครับงามๆและนั่งตัวตรง
4 7
ๆลำดับต้นนี้ผมจะอัญเชิญเทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาร่วมในพิธีทำขวัญนาคขอเรียนเชิญพ่อนาค และญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านประนมมือและก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกับผมนะ
8 4
อุกา สะ ข้าพเจ้า จะขอน้อม
4 9
กล่าวนมัสการขึ้นเหนือเสียนสิโร โร จด้วยดวงจิตเปรมปรีปราโมทมโนสาระจำนงแห่งองค์สมเด็จขัตติยวงศ์อันเรืองเดช
4
อีกท้าวไทยเทเวศทั่วทุกทิศา สเคกาเมจรูเปคิลิสิคระตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเปลัตเถจะคาเมต
7
รุวนะ ขหะเนเคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันโต เทวาชรธรวิสเมยคะขันธพนา คา
11 5
ติทันตาสันติเก ยังมุนิวะรวจนัง สาธโอเมสุนัน โต ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมสวนกาโล
6 11
อายัมภ ทัน ตา ให้โห่ร้องขึ้นสามทีมโหรีด้วยช่วยกันอวยชัยและต้อนรับเทพยดาณกาลบัดนี้
8 4
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม มา สัม พุท ธัสสะ คนอื่นเอามือลงได้ยกเว้นนาคนะครับพนมมือไปเรื่อยๆนะ
ประนมหัตถ์ นมัสการเอ่ยขึ้นเหนือ เสียเดิ เอ่ยตั้งธูปเทียนเงยไหว้ คุณครู ขึ้นบูชา เอยจากขอเคารพ คุณ บิดรมารดา เอ้ยที่ได้เลี้ยงดู เงยลูกมา จนโตใหญ่ จากขอ เคารพ คุณ พระรัตนตรัย เอ้ยที่ได้คุ้มครองเงยประเทศไทย ให้ร่มเย็น และขอเชิญเทวาชายทั่วทุกทิศทางและขอเชิญเทวาชายทั่วทุกทิศทางมาสิงสถิตและจะเอ่ยใน พิธี ข้าจะทำขวัญละเธอ ในวันนี้ ข้าจะทำขวัญละเธอ ในวันนี้ ขออย่าได้มีอย่าได้มี สุขโหยหาย
สอง มือ ประสาน ทั้งสอง ร้องบอก พี่น้องทั่วหน้า ผมมาทำขวัญตามสัญญา ไม่ขัด ศรัทธาของท่าน ขอบคุณเจ้าภาพ ผมซาบซึ้ง ที่ยังถึงไต่ถาม จะบวชลูกชายพอรูปงาม ให้มาร่วมร้องรำทำขวัญ หน้าบวชวันนี้ ดีแน่ๆพระคุณพ่อแม่มีมาก ท่านมีแต่ให้ ใจมีแต่รัก ทั้งสองเหนื่อยหนัก มานาน ถึงจะยกแผ่นดิน แผ่นฟ้า อีกทั้ง มหาสมุทร จะหาที่สุด ใดมาเปรียบ ไม่มีอะไรเทียบพระคุณท่าน นี่ก็หลายปีผ่านไป สั่งสอนลูกชายบอกชัด ตั้งแต่ยังอ่ แม่เป่าสอนหัด โพยภัยละพอก็พัดโพยผ่าน สมใจแล้ว ลูกแก้วเอ๋ยสุดหาคำเอ่ยได้บ้าง สิ่งที่พ่อแม่หวัง ให้เลือนลางเพราะมีนาคช่วยสร้างสืบสาน นาคอุปสมบท เป็นพุทธบุตร สิ่งนี้คือสุด ประเสริฐ ผมเหลืองเรื่องรองล้ำเลิศสิ่งดีก็จะเกิดชั่วการ ตัดโลภลง กิเลส หนทางวิเศษสดใส สำรวมวาจากายใจ ยึดหลักธรรมไว้ อย่าหวั่น ให้นาคสุขสม ดังมโน ขอให้นาคสุขสม ดังมโน ขอให้นาค พบพงทิยาน ขออนุโมทนาบุญกับพ่อนาคทั้ง 18 องค์ และขอขอบคุณท่านเจ้าภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ที่มีส่วนสนับสนุนในงานครั้งนี้
เออ